ก็จะไป รดน้ำขอพรนะครับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องถือว่าในช่วงนี้ช่วงเมษายนเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงปีใหม่ไทยด้วยนะครับนะ13 เมษายนจะเป็นวันสงกรานต์ก็ปีใหม่ไทยด้วยนะครับซึ่งก็
ตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลย
จะมีทั้งวันผู้สูงอายุวันครอบครัวนะครับหลายๆวันที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับปีนี้
ท่านชัยธวัฒน์เนียมสิริ ท่าน รองโสพลสุวรรณวัฒน์ท่านรองณรงค์จินอัมท่านรองพดุงศักดิ์มาลดน้ำขอพรผู้เฒ่าผู้แก่
นะครับจะไม่มีการเล่นน้ำนะครับแต่ว่าจะส่งน้ำพระรดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็ยังคงทำกันตามปกตินะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนะฮะก็ถ้าจะเล่นน้ำก็ไม่ควรเล่นดีกว่า
ผู้เฒ่าผู้ใหญ่ให้ผู้ บ้านนาอ้อนะครับผม สงกรานต์นะสวยงาม
นะครับ
เป็นประเพณีที่สวยงามครับผม
ตอนนี้ทางท่านผู้ว่านะครับก็ได้ไปส่งน้ำพระนะครับแล้วก็รดน้ำผู้เฒ่าผู้แก่ ขอพรนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
น้ำขอพร
ถือว่าก็เป็นช่วงของเทศกาลปีใหม่
น้ำขอพรผู้เฒ่าผู้แก่
ช่วงนี้นะครับดนตรีบรรเลงคลอไปได้เลยนะครับนะฮะน้องๆวงดนตรีนะครับรอไปได้นะครับ
ไป นา
วันนี้นะครับก็มีท่านสจสมาชิกสภาจังหวัดเลยหลายท่านนะครับ
ณรงค์จินอั
ไม่ว่าจะเป็นสจ การ ได้รับเกียรติจากทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลย
อันนี้เป็นท่าน
ท่านราชการจังหวัดเลยท่านปลัดจังหวัดเลย
โสพลสุวรรณรัตน์ครับผมรองผู้ว่าการจังหวัด
ท่านนายอำเภอเมืองเลยนะครับก็ยังมีในส่วนของท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับหลายๆภาคส่วนนะครับ ที่ได้มาร่วมในส่วนของพิธีเปิด
บรรยากาศสงกรานต์บ้านเฮาครับบรรยากาศสงกรานต์บ้านนาอ้อครับผม
งานเทศกาลหุ่นฟางบ้านอ้อนะครับในวันนี้ด้วยนะครับ
รดน้ำข้อพรครับผม นี่ก็รองผู้ว่าท่านรองณรงค์จินอำครับผม
หลังจากที่ท่านผู้ว่านะครับได้รดน้ำขอพรผู้ใหญ่แล้วนะครับก็จะได้ขึ้นรถนะก็เรียกว่าเป็นรถรางนะครับ
ท่านรองณรงค์จินอำครับท่านรองณรงค์จินอำ ไม่เขาอยู่ได้ปะ
ที่ทาง
ไม่เขา
นาอ้อได้จัดเตรียมไว้นะครับ
เชียงหลังบ่
เพื่อให้ท่านได้ไปกราบสักการะนะฮะวัดสำคัญของบ้านนาอ้อของเรานะครับ
รองณรงค์จินอำครับ บรรยากาศสงกรานต์บ้านเฮาครับ สงกรานต์บ้านนาอ้อครับผมสงกรานต์บ้านนาอ้อ
ครับสำหรับรถที่จะ
บรรยากาศสงกรานต์ครับ
เป็นรถรางนะครับที่จะพาท่านนะครับพาคณะท่านไปเยี่ยมชมไปกราบสักการะ
บ้านหุ่นฟางนะบ้านหุ่นฟางงามเก่งนะตะเวนกำลังสิตกดิ่งครับผม
วัดนะฮะที่สำคัญของบ้านนาอ้อนะฮะ รถรางของเราสามารถที่จะ รองรับนะครับท่านผู้เกียรติได้ประมาณ 50ท่านนะครับ
เจ้านาย โอ้เจ้านายผู้หญิงบ้านเฮากับผู้งามเนาะใส่สุดใส่สิ้นงามดีเก่งใช่ไหมเนาะ
เดี๋ยวรถจะมาจอดด้านข้างนะฮะด้านข้างของ
เจ้านายผู้งามหญิงอ่ะ
บริเวณลานที่ได้
อันนี้เป็นลานวัฒนธรรมบ้านนาอ้อครับผม
รดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวรถรางมาจอดรอนะครับท่านใดที่จะร่วมขบวนกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับ
ให้รูปลายลานวัฒนธรรมบ้านนาอ้อก่อน
ในการที่จะเข้าไปกราบสักการะนะครับ
นี่เป็นลานวัฒนธรรมบ้านนาอ้อครับผม
วัดนะครับที่สำคัญของบ้านนาอ้อนะฮะก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ตอนนี้รถรางของเราก็กำลังเลื่อนนะฮะเลื่อนมา
หุ่นฟาง หุ่นฟางงามเก่ง
แล้วนะครับ ท่านผู้ว่าจะไปเยี่ยมชมนะครับวัดนะครับของบ้านนาอ้อนะฮะทักทายพี่น้องไทยบ้านนาอ้อนะฮะประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับท่านก็ได้นั่งรถรางกลับมาที่นี่นะครับเพื่อที่จะ
อันนี้บรรยากาศหุ่นฟางบ้านนาอ้อครับผม วันนี้เป็นพิธีเปิดงานเปิดหุ่นฟางบ้านนาอ้อครับผม ปี
มาทำพิธีเปิดนะครับเทศกาลหุ่นฟางบ้านนาอ้ออย่างเป็นทางการนะครับเมื่อสักครู่นี้เป็นการแถลงข่าวนะคีรับเป็นการแถลงข่าวเรื่องของการท่องเที่ยว
รูปต่างๆเกี่ยวกับ หุ่นฟางบ้านนาอ้อครับผม ม ซุ้ม มีบ้านไทยเลยสวยๆงามๆนี่หุ่นฟางที่เป็นรูปควาย
นะครับตลอดทั้งเดือนเมษายนของจังหวัดเลยนะครับแต่ว่าทางท่าน
รูปควายซ่องโตรูปคาง
ผอ.ธนวรกาศรีนะครับท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเลยเนี่ยท่านก็บอกว่า
รูปคาง นี่รูปคางนะคาง
จังหวัดเลยของเรานั้นสามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะครับสามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีซึ่ง
คางนี่คางอยู่ วัดถ้ำผาปูบ้านนาอ้อครับผมคางแว่นเนื้อแว่นใต้
ก็เป็นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยด้วยที่จังหวัดเลยของเรานั้นจะเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นการสร้างเศรษฐกิจ
คือจังคาง ตาเพิ่นก็จังใส่แว่นนี่นะ แล้วก็พญานาคครับผมพญานาคก็งามงามก็พญานาคนะ
ให้กับท้องที่ท้องถิ่นและกับชุมชนนะครับที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าจังหวัดเลยของเรานั้นยังคงมีมนต์เสน่ห์ในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว
นี่พญานาคครับผม อันนี้พญานาค
มากมายทั้งทางธรรมชาตินะครับสิ่งวัตถุที่ก่อสร้างขึ้นมาอย่างเช่นสกายวอล์กเชียงคาน
อันนี้สร้างสร้างสร้าง สร้างก็ไล่ไล่เด้อ สร้างจังหวัดเลยนะ
นะครับหรือว่า
สร้างนาอ้อก็ไล่ครับผม
พญานาคที่
เพราะว่า
ปากชม
บ้านนาอ้อมีนายห้อยสร้างไล่
นะครับ
สร้างไปเกไม้เด้เกไม้ไล่จังหวัดเลยไม้ไล่
แต่ที่สำคัญนะครับ
อันนี้มาครับมา
ปีนี้เดือนนี้ที่บ้านนาอ้อนะครับกับหุ่นฟางที่ได้บรรจงสร้างสรรค์อย่างวิจิตรบรรจง
นี่มา นกกระยางบ้านนาอ้อ นกกระยางก็ไล่ก่อนนะนกกระยาง
สวยงามนะครับ ดูแล้วก็ เป็นวิถี
โอ้จะแม่งามดีเก่งเนาะโอ้จะเป็นประเทศดีให้
วัฒนธรรมวิถีชีวิตของไทยบ้านนาอ้อนะครับที่เกิดขึ้นมานะครับ
เอ๊ะมาเมื่อนั้นคือมีกุ้งมีของวะเพิ่นเอากุ้งเอาของไปไว้มุมได้แล้วสิไปนำเบิงอีกมุมหนึ่งครับผม
ครั้งนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางท่าน นายอำเภอเลยนะครับท่านกิตติคุณบุตรคุณนะครับที่ท่าน ถือว่าให้ความสำคัญในส่วนของหุ่นฟางบ้านนาอ้อเป็นอย่าง
นี่เป็นมุมบ้านนาอ้อครับผม เดี๋ยวไปอีกมุมหนึ่งครับ
สุปี มาเบิ่งของดี ที่นาอ้อ เมืองเลย
เสร็จจากเก็บเกี่ยวข้าวในนา ฟางข้าวนึ่งนาเราไม่เคยทิ้ง เรื่องเผาเราไม่คิดทำลายประโยชน์มากมายจากฟางข้าวมีจริง เอาฟางมาทำหุ่นลิง พญานาคข้างปลาช้างสิง สวยงามจริงๆ หุ่นฟางนาอ้อ หน่วยงานในเมืองเลยร่วมใจสร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่ เกิดขึ้นแล้วก็ วิถีชีวิตชุมชนประสานใจคนให้มุ่งมั่นบ่ท้อ มาเลยอย่าเพิ่งเลยไปต่อ แวะเที่ยวหุ่นฟางก่อนนออย่ามัวรีรอ ที่นาอ้อเมืองเลย ประติมากรรมหุ่นฟางยิ่งใหญ่ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ ได้ไปเที่ยวชม วิถีชีวิตชุมชนนาอ้อเชิญสัมผัสต่อแล้วจะพิรม จากเศษฟางเอามาสร้างให้ชม วัสดุธรรมชาติผสม ถ่ายทอดอารมณ์ ภูมิปัญญาพื้นบ้าน ฟางจัดขึ้นทุกปีเป็นประเพณี ให้เราสืบสาน ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน ให้เราทุกคน ได้มาเที่ยวงาน มาเลยต้องไม่เลยผ่าน แวะเที่ยวแวะชมก่อนผ่านสนุกกับเทศกาล หุ่นฟางนาอ้อ ประติมากรรมหุ่นฟางยิ่งใหญ่ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ รีบไปเที่ยวชม วิถีชีวิตชุมชนนาอ้อเชิญสัมผัสต่อแล้วจะพิรม จากเศษฟางเอามาสร้างให้ชม วัสดุธรรมชาติผสม ถ่ายทอดอารมณ์ ภูมิปัญญาพื้นบ้าน ฟางจัดขึ้นทุกปีเป็นประเพณี ให้เราสืบสาน ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน ให้เราทุกคน ได้มาเที่ยวงาน มาเลยต้องไม่เลยผ่าน แวะเที่ยวแวะชมก่อนผ่านสนุกกับเทศกาล หุ่นฟาง อ้อ มกราถึงเมษาของทุกปี มาชมของดีที่นาอ้อเมืองเลย ประติมากรรมหุ่นฟางสวยดี จัดขึ้นทุกปี ที่นาอ้อเมืองเลย
บ่ได้ คือมีแต่แนวงามแท้ๆแนว เกี้ยวฟ้ามาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ๋ย
บ้านนาอ้อมีกองโจรฝรั่งเศส อาณาเขตของจังหวัดเลย นาอ้อของเรานี้เอ๋ยที่ได้เคยมีประวัติมา
มานะอ้อมากินข้าวจีค่ะ
มานะอ้อมาเบิ่งบ้านโบราณเด้อค่ะเด้อ
มาแล้วอ๋อมาเบิ่งหุ่นฟาง
หมู่บ้านนาอ้อก็อายุประมาณ 470 ปีมาแล้วนะครับ
ก็คงเรียนว่าใน ชุมชนนาอ้อ ในตำบลนาอ้อนั้นเป็น ชุมชนที่มีวัฒนธรรมที่เข้มแข็งนะครับ แล้วก็มี เป็นจุด รวมจิตใจของพี่น้องประชาชนชาวนาอ้อ กอบกับเมื่อ 3 ปีโดยประมาณ ทางอบท.องค์การพัฒนาพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ได้มาจุดประกายเรื่องหุ่นฟาง จากจังหวัดชัยนาท มาสู่จังหวัดเลย ซึ่งก็สอดคล้องกับประเด็น ยุทธศาสตร์การพัฒนาของจังหวัดในเรื่องด้านการท่องเที่ยว
คุณค่าที่สุดในส่วนของที่เป็นแผ่นดินแล้วเนี่ย ส่วนที่เป็นประกอบของดินแดนของแผ่นดินนี้นั่นก็คือประชาชนของแผ่นดินนี้ เป็นประชาชนที่มีคุณภาพเป็นประชาชนที่มีคุณค่าเป็นประชาชนที่มีอัตลักษณ์ตัวตนที่เป็น คำว่าไทยเลยได้อย่างแท้จริงนะครับ การงานในวันนี้ขึ้นมาเริ่มต้นที่ท่านนายอำเภอเมืองเลยท่านกิติคุณบุตรคุณนะครับ ทาง เทศบาลนาอ้อท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับของตำบลนาอ้อที่ได้มีส่วนร่วมทุกๆท่าน
ครับพร้อมแล้วนะครับทางท่านผู้ว่าราชการนะครับจะตีฆ้อง3 ครั้งด้วยกันนะครับ 3 2 1ครับขอกราบขอบคุณ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยทั้ง3ท่านท่านประธานหอการค้าจังหวัดเลยนะครับท่านปลัดจังหวัดเลยท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดเลยนะครับและบัดนี้การเปิดเทศกาลหุ่นฟางนาอ้อปี 64 ก็ได้เริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ครับ
เมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวใน